ทุกวันนี้โทรศัพท์มือถือเป็นสิ่งจำเป็นอย่างที่มิอาจปฏิเสธได้ ทุกเพศ ทุกอาชีพ ทุกชนชั้น ต่างก็ใช้โทรศัพท์มือถือ พวกเราใช้โทรศัพท์มือถือแทบจะทุกวัน ทุกเวลา เพราะทุกวันนี้โทรศัพท์มือถือไม่เป็นเพียงเครื่องมือที่ใช้พูดคุยเท่านั้น ยังใช้เพื่อความบันเทิง เพื่อค้นหาข้อมูล เพื่อทำธุรกิจ และเป็นเครื่องมือสื่อสารได้หลากหลายช่องทาง ทั้งข้อความ เสียง ภาพนิ่ง วิดีโอ และการส่งข้อมูลดิจิตอลที่หลากหลาย ง่ายดายและรวดเร็ว ด้วยเหตุนี้ การใช้งานโทรศัพท์มือถือในประเทศไทยจึงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนหมายเลขโทรศัพท์ที่เปิดใช้งานและลงทะเบียนแล้วในประเทศไทยนั้น สูงขึ้นถึง 91.9 ล้านเลขหมาย ในต้นปี 2558 ซึ่งมีมากกว่าจำนวนประชากรทั้งหมดของประเทศไทย หากคิดมูลค่าหมายเลขละ 400 บาทต่อเดือน ประเทศไทยจะมียอดค่าใช้บริการโทรศัพท์ถึง 441,120 ล้านบาทต่อปี ซึ่งมูลค่าการตลาดนี้ผู้ได้รับประโยชน์ คือผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์เท่านั้น โดยที่ผู้ใช้บริการไม่เคยมีส่วนจากรายได้จำนวนมากมายมหาศาลเหล่านี้เลย จะดีกว่าหรือไม่ หากคุณได้รับส่วนแบ่งจากค่าการตลาดนี้ จะดีกว่าหรือไม่ ทุกครั้งที่ผู้คนรอบตัวคุณใช้โทรศัพท์ คุณจะได้ส่วนแบ่งนั้นด้วย จะดีกว่าหรือไม่ ที่คุณร่ำรวยได้เหมือนเจ้าของเครือข่ายโทรศัพท์ โอกาสของทุกท่านมาถึงแล้ว ด้วยนวัตกรรมทางธุรกิจแบบใหม่ บริษัท Original Network จำกัด ซึ่งได้เห็นช่องทางของส่วนแบ่งการตลาด 441,120 ล้านบาท ด้วยแผนการตลาดฉลาดล้ำอนาคต ทำง่ายได้จริง ด้วยเงินลงทุนเพียงหลักร้อย ที่จะสร้างรายได้ที่ยั่งยืนตลอดไป บริษัท Original Network จำกัด